สวัสดีพี่น้อง ที่ได้เข้ามาเบิ่งสวนคุณแม่พรแสวง แล้วก็มาส่งเสริมมาให้กำลังใจคุณแม่พรแสวง คุณแม่พรแสวงเข้าสวนผู้เดียว กา สิมาเว้าแบ่งปันเล่าสู่กันฟังเนาะพี่น้อง แต่ละคนมีการดิ้นรน ใช้ชีวิตแตกต่างกันไปเนาะ อัน ความสบาย ความสุข ความพอดีกับชีวิต ทุกคนเบิ่งของ เพื่อนหรือว่าเบิ่งของคุณแม่พรแสวง หรือว่าเบิ่ง ความแตกต่างทั่วไป กะคุณแม่พรแสวงก็มีความเชื่อว่าทุกๆคนก็อาจจะเห็นแล้วคิดไปเองปรุงแต่งไปเองว่า อาจจะเขาดีกว่าเฮาหรือเฮาดีกว่าเขาจังซี่เนาะพี่น้อง คุณแม่พรแสวงก็เลยอยากมาแบ่งปันว่า ชีวิต คุณแม่พรแสวง มีสวนอยู่นี่ ที่ จะมาย่างมื้อนี้ ตอนนี้เวลา5 โมงแลงเนาะพี่น้อง ก็ถือว่ามาผู้เดียวก็มีความเสี่ยงและเปลี่ยว เปลี่ยวบ่เปลี่ยว แต่ว่าความพึงพอใจความสุขของแม่พรแสวง ซึ่งคนอื่นก็บ่สามารถที่จะรับรู้ได้ คุณแม่พรแสวงก็มาในจุดนี้ ซึ่ง คุณแม่พรแสวงก็บ่ได้มีเพื่อนมานำบ่ได้มีผู้ใด นอกจากหมาดำของคุณแม่3 ตัวที่อยู่ในสวนที่ยังเป็นชีวิตที่เป็นเพื่อนกันได้และจะไปนำกันเนาะ ก็จะมาเว้าให้เขาเรื่องเนาะพี่น้องเนาะ เพราะฉะนั้น ความแตกต่างความสมดุล ในชีวิตแต่ละคน มันเปรียบเทียบกันบ่ได้ แต่จะเปรียบเทียบกันได้ก็ต่อเมื่อว่าเฮ็ดแล้วไผมีความสุข คือความสุขตรงนั้นล่ะ ที่มันเฮ็ดให้ คุณแม่พรแสวงได้อยู่คนเดียวได้ ในเมื่อเฮาอยู่คนเดียวได้ สิ่งที่เฮาได้ก็คืออยากจะแบ่งปันเนาะพี่น้อง สิ่งที่ได้มา ว่าคุณแม่เฮ็ดหยังขึ้นมาได้ แล้วมีหยังแน่หลังจากสงกรานต์แล้วบ่ได้เข้ามาหลายมื้อแล้วในสวนนี่ก็จะพาไปเบิ่ง มื้อก่อนนั่น คุณแม่พรแสวงเอายาใส่ปวกไว้ อันกับต้นทุเรียน คิดว่ามันจะได้ผล ไปเบิ่งนำกัน ว่าจากตรงนี้แนมเบิ่งต้น บ่เป็นตะคือบ่เป็นตะคือพี่น้อง แต่ว่า ได้หยังก็ได้ประสบการณ์เนาะพี่น้องได้ประสบการณ์ ได้เฮ็ดในสิ่งที่เฮาอยากเฮ็ด คุณแม่พรแสวง ไปเที่ยวหมองหันหมองนี้อยากไปบ่ ก็แค่ว่าเฮาไปแล้ว มันก็บ่แม่นจุดที่เฮาไปยืนแล้วมีความสุข เฮาก็ต้องกลับมายืนอยู่ในจุดที่เฮาถนัด และเฮามีความสุข เฮาก็เลย มาในจุดนี้ ในเมื่อมาในจุดนี้ อันส่วนที่เหลือมันก็ยังมีให้เฮาเห็น มันยังเป็นไปได้ว่า ความสุขเฮา มันบ่ได้น้อยถอยลงไป อันที่ตายไปก็ให้มันตายไป แต่อันที่มันรอดเฮาก็ดูแลมันไปพี่น้อง อันย่างไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ไปชมสวนกับคุณแม่พรแสวง ไปนำกันพี่น้อง หลักๆ แรกๆ จะพาไปเบิ่งต้นทุเรียนพี่น้อง <laughs> ไปนำกันพี่น้อง มาพี่น้อง เบิ่งต้นทุเรียนกับคุณแม่ คุณแม่ว่า 50 50 คุณแม่ว่ามันจะตาย แต่ว่า ณ ตอนนี้มัน 50 50 พี่น้อง ยังบ่ทันได้ตาย คุณแม่จะเคลียร์หญ้าออกไปจักหน่อย แล้วก็จะเอาปลวกมาฉีดอีกครั้งหนึ่ง ยาปลวกมาฉีดอีกครั้งหนึ่ง แต่ก็จะเปลี่ยนยี่ห้อพี่น้อง มื้อนี้ว่าจะเอามานำ แต่ว่าบ่ได้เอามา มื้อวันหลัง ถางหญ้าออกก่อนพี่น้อง เดี๋ยวจั่งจะเอามาอันนั้น ตัดต้นกล้วยต้นน้อยออกก่อน ถางก่อน ยาปลวกมาฉีดใหม่อีกรอบ เหยียบกล้วยพี่น้อง ได้บ่ พี่น้อง พี่น้องเดี๋ยวจะให้เบิ่งไกลๆเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง นี่ โพนปวกนะพี่น้อง เดี๋ยวให้เบิ่งไกลๆก่อน คุณแม่ขุดมันก่อนนะพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้องเนี่ยโพนปวก มันก็ยังแตกยอดอยู่พี่น้อง หลุ่นไปหลุ่นไป หลุ่นไปพี่น้อง ยอดมันก็ยังขึ้นอยู่พี่น้องว่า มันสิ50 50บ่ โอ้ย เสียวเด้พี่น้องเอ้ย ต้นนี้บ่มีปวกเด้อพี่น้อง ต้นนี้ นะพี่น้อง ถุงมือเตรียมพร้อม คุณแม่จะทำความสะอาดต้นทุเรียนคุณแม่ที่เหลือ และก็รอด คุณแม่มีความเชื่อ เชื่อว่ามันจะรอด อีกครั้งหนึ่งทำความสะอาดมันเถอะนะพี่น้อง โคนมัน หรือว่าเอาใบไม้ที่มันเก่าๆทับถมลงไปให้เป็นปุ๋ยพี่น้อง มา เฮ็ดละบัดนี้ รอดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวคุณแม่จะพามาเบิ่งใกล้ๆ พี่น้อง ต้นนี้ เมื่อย เดี๋ยวสินั่งในนี่ล่ะ สิบอกให้ฟัง แม่สินั่งในต้นทุเรียน แล้วก็จะมาเว้าให้ฟังพี่น้อง อันต้นทุเรียนพี่น้อง หม่องนี้ดินเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าหญ้านั่น พยายามตัด จะถอน จะถอนมันพี่น้อง ตัดเอา เพราะว่ามันโดนฮากมันจะเฉา อันยังต้นต้นนู้นนะพี่น้อง ต้นที่ว่าปลวกนะ ต้นปลวกนะพี่น้อง มันเฉา แต่ว่าก็บ่ทันได้ตาย แต่กะมันบ่มีต้นอันพี่เลี้ยงเนาะพี่น้อง มันบ่มีกล้วย บ่มีหยังบังนะพี่น้อง คุณแม่ว่าต้นนี้มันงาม เพราะว่ามันใกล้ฮ่มยาง ใกล้ฮ่มไผ่นะพี่น้อง ใกล้ฮ่มไผ่ มันมีพี่เลี้ยง มันก็เลยงามนะพี่น้อง ปลวกก็บ่กินฮาก มันก็เลยงาม ปลวกก็บ่กินฮาก คันเปรียบเทียบกับตัวนี้ ตัวนี้มันมีความเสี่ยง คุณแม่ก็เลยมานั่งคิดแบบว่า มื้อนี้มาแล้วก็จะตัดเสานี่ ตัดเสาเอามาเฮ็ดสี่อัน มาพี่น้อง ทำต่อ เฮ็ดต่อ อันหลังจากคุณแม่เอาความสะอาด ทำความสะอาด หลังจากคุณแม่ทำความสะอาด เอาพวกเครือพวกเถาวัลย์ออกจากต้นทุเรียนคุณแม่ คุณแม่มาคิดได้ เฮ็ดเกษตร ทฤษฎีวิธีการของคุณแม่พรแสวง คุณแม่พรแสวงก็มันคิดว่ามันสิฮ้อนพี่น้อง ก็เลยจะเอาเฮ็ดไม้พี่เลี้ยงให้มันนะพี่น้อง ตามมาเบิ่งนำกัน นี่คุณแม่ไปเอามาเลยนี่ เฮ็ดพี่เลี้ยง บ่ให้มันยอดมัน ถูกแดดเกินนะพี่น้อง เพราะว่ามันบ่มีพี่เลี้ยงเลย อ่ะ เดี๋ยวตามมาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้อง ผ่านพี่น้อง คุณแม่ว่าผ่าน เดี๋ยวจะมาเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ เอาเสียมกลับบ้าน คุณแม่เฮ็ดพี่เลี้ยงต้นทุเรียนแม่ มันฮ้อน เดี๋ยวกับมันฝนตก เดี๋ยวมันก็แดดหั้นนะ ใบมัน พอมันบ่ตาย กะบ่ให้มันถูกแดดเกินไป แล้วคุณแม่ก็จะเอาอันนี้มาใส่ปลวก ยามาฉีดปลวกใหม่ ฉีดปลวกใหม่ให้เพื่อมันรอด มาติดตามลุ้นเบิ่งอีกครั้งหนึ่ง ไป คุณแม่จะพาเมือละ ทางเมือบ้านคุณแม่ก็ทางพุ้น ค่ำละ อยู่ผู้เดียว ย่างเมือเนาะพี่น้องเนาะ อย่างเช่นต้นนี้ คุณแม่ตัดหญ้าออกว่างหันค่ะ พี่น้อง ตัดหญ้าออกจากโคน มันบ่มีปลวกมันก็งาม ให้บังฮ่ม กล้วยสองต้นมันปลูกติดๆกันนะ ข้างซ้ายข้าง ข้างขวาข้างนะพี่น้อง มันก็เลยกลายเป็นว่า เป็นพี่เลี้ยงให้ มันเลยแตกยอดดีๆ เบิ่งหน่อไม้ก่อน เพราะว่าให้เพื่อนมาเอามื้ออื่น มีบ่ หน่อใหญ่เติบอยู่ โอ้ย สองหน่ออยู่ตัวนี้ หน่อไม้ พี่น้องเอ้ย หน่อไม้เนี่ย หน่อไม้ฝาแฝดแม่สองหน่อ บ่ทันเอาก่อนดอก พี่น้อง ให้เพื่อนมาเก็บมื้ออื่น หน่อไม้สองหน่อฝาแฝด พี่น้อง หน่อไม้ เห็นบ่ หน่อไม้แม่ หน่อไม้ฝาแฝดซ้ำกันคือกันเด้อล่ะบัด พี่น้อง เห็นบ่ หน่อไม้แม่ หน่อหนึ่งพี่น้อง ให้หมีดำ เขาบ่เห็นแม่กลับไปโดน มาตามแม่ ไปกลับแล้วลูกปะ หมีดำ ฮะ เร็ว ไปไสล่ะ หันไปไสล่ะ มา หมี มาลูกมา หมี หมี ไปแม่บ่ถ่าเด้ ค่ำเหรอ เบิ่งหน่อไม้อีกกอหนึ่ง ออกบ่ ท่านออก อาจจะแนมบ่เห็น เพชร ไป ต้นมีแม่ ต้นมีสูงท่วมหัวล่ะ ไปนำกัน ย่างเบิ่งทุเรียนตรงนี้ ทุเรียนแม่ มันได้จั่งซี้นั่น ถือว่า ปลูกแล้วก็มีความสุขกันพี่น้อง ได้แนวนี้ ทุเรียนน้ำพี่น้องเคยเห็นบ่ ทุเรียนน้ำ อันนี้คือใบทุเรียนน้ำ ต้นทุเรียนน้ำเด้อพี่น้องเด้อ หน่วยทุเรียนน้ำ <laughs> หอยตองแตงอยู่เห็นบ่